เรา เคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะ หาของไม่เจอ หาเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งที่ ของนั้นเนี่ย เพิ่ง ถืออยู่ในมือนะไม่นานมานี้เอง มันไม่ใช่ว่าเป็นของที่เราเก็บหรือว่า สะสมที่ใดที่หนึ่งไว้นานๆถึงเวลาจะหาไม่เจอ นะแต่เป็นของที่เพิ่งจับเพิ่งถือมานะเมื่อ สักครู่นี้เอง อาจจะ10 นาทีที่แล้วนะ หรือว่าไม่กี่นาทีที่แล้ว เช่นดินสอ ปากกา แว่นตา อาจจะเป็นกุญแจ หลายคนมีปัญหาแบบนี้นะ เวลาจะ เดินทางก็หา กุญแจรถไม่เจอ ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ยังถือไว้อยู่เลย จะอ่านหนังสือก็หาแว่นตาไม่เจอ ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้นะ เพิ่งวางเอาไว้บนโต๊ะ อันนี้ก็เกิดขึ้นนะวันหนึ่งก็หลายครั้งนะ แล้วก็เกิดขึ้นแทบทุกวันก็ว่าได้โดยเฉพาะคนในเมืองนะซึ่ง มีอะไรต่ออะไรต้องทำมากมาย แล้วก็ชีวิตก็ เร่งรีบ แต่ถึงแม้อยู่ในวัดนะจะเป็นพระจะเป็นแม่ชีหรือว่าจะเป็นโยม ก็คงมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ของวางไว้ไหนนะ อันนี้มันเป็นเพราะ เวลาเรา วางของอะไรก็ตามเนี่ยเรา ทำโดยไม่รู้ตัว ที่วางโดยไม่รู้ตัวก็เพราะว่า ตอนนั้นใจไปจดจ่ออยู่กับ ของอีกชิ้นหนึ่งที่เรา อยากจะจับนะอยากจะถืออยากจะใช้ เช่น กำลังถือกุญแจอยู่นะแต่ว่า เห็นโทรศัพท์นะ ก็เลยวางกุญแจแล้วก็ จับโทรศัพท์นะเพื่อเช็คข้อความ ตอนนั้นใจมันไปอยู่ที่โทรศัพท์แล้ว คราวนี้จะจับหรือจะถือโทรศัพท์ให้ได้นี่ก็ต้องวางของที่มีอยู่ก่อน วางของที่มีอยู่ในมืออยู่ก่อน ก็วางโดยที่ไม่รู้ตัวก็ว่าได้ เพราะตอนนั้นอยากจะจับอยากจะถือโทรศัพท์มากกว่า ไอ้ตอนที่เราวางโทรศัพท์เนี่ยไอ้ตอนที่เราวางกุญแจเนี่ยนะ อันนั้นไม่รู้ตัว หรือว่าไม่ใส่ใจ ใช้โทรศัพท์เสร็จ ทำโน่นทำนี่สักพักนึกขึ้นมาได้ ถึงเวลาจะใช้กุญแจนะขับรถ นึกไม่ออกว่าวางกุญแจไว้ที่ไหน ทั้งที่ เพิ่งถือไว้เมื่อสัก5 นาทีที่แล้วนี่เอง แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะสังเกตหรือเปล่า แล้วก็เลยต้องหาเราเสียเวลาการหาของ ที่เพิ่งจับเพิ่งถือไปนะ วันวันหนึ่งวันหนึ่งก็คงจะใช้เวลาแบบนี้ไม่น้อยในการหา ทั้งๆที่ก็ไม่ใช่เป็นคนแก่ขี้หลงขี้ลืม ไม่ใช่อัลไซเมอร์ หรือว่ากำลังเป็นอัลไซเมอร์ อันนี้มันสะท้อนเห็นถึงความ ไม่รู้ตัวความไม่มีสตินะซึ่งมันเกิดขึ้น กับเรานี่วันละหลายครั้ง วางของไม่เป็นที่นะหรือว่าวางของแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วมันก็วางง่ายมากเลย มือของเรานี่นะ มีประโยชน์มากมายนะในการจับการถือ แต่ว่า บทเวลาที่จะวางเวลาที่จะปล่อยนี่มันก็ ทำได้ง่ายมาก ง่ายจนกระทั่ง จำไม่ได้ ว่า วางอะไรไว้ที่ไหน แต่ลองสังเกตดูนะ ใจของเราเนี่ย มันมีปัญหาตรงกันข้าม ใจของเราเนี่ยมีปัญหาคือว่าชอบแบกชอบยึด ชอบจับชอบฉวยแล้วก็ยึดเอาไว้ตะพึดตะพือเลย ในขณะที่มือของเรา มันวางอะไรต่ออะไรเนี่ยง่ายมากวางไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง แต่ว่าใจเนี่ยนะ กับยึดกับฉวย แล้วก็จับเอาไว้แน่น เวลาจะปล่อยนี่ปล่อยยากเหลือเกิน ไปจับไปฉวยอะไรนะ ก็จะจับฉวยเรื่องราวความทรงจำในอดีต นะที่มันเจ็บปวด อาจจะเจ็บปวดเพราะว่า ถูกทำร้ายนะถูกต่อว่าด่าทอถูก รังแก ถูกโกง ถูกทรยศหักหลัง หรืออาจจะเจ็บปวดเพราะว่าสูญเสียคนรักของรัก แล้วก็ยิ่งเป็นความรู้สึกผิด หรือการกระทำที่ไม่ดี นะกับใครบางคนที่เรารักเนี่ยมันก็ยิ่งจับยิ่งฉวยไว้แน่น พอนึกถึงทีไรก็ เศร้าโศกเสียใจ ในบางเรื่องหรือว่าโกรธแค้น โมโห ในเรื่องอื่น จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แม้แต่เวลาภาวนานะเวลามาเจริญสติเนี่ย มันก็ยังไม่วายนะไปหยิบไปฉวยเอาเรื่องเหล่านั้น นะเอามา ทิ่มแทงบีบคั้นจิตใจ ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องในอดีตเท่านั้นนะ ไอ้สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นในอนาคต นะแต่ก็ วาดภาพจินตนาการเอาไว้นะเป็นตุเป็นตะ แล้วก็เป็นเรื่องลบเรื่องร้ายทั้งนั้น ทำให้วิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการ เรื่องลูกหลานเรื่องพ่อแม่ จะเป็นเรื่องความเจ็บความป่วยนะเป็นเรื่องการสอบ เข้า มหาวิทยาลัยเรียนต่อหรือ การทำงานต่างๆก็แล้วแต่ มันยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่ก็นึกวาดภาพเอาไว้แล้ว แล้วก็เชื่อเลยนะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ก็เลยวิตกกังวลหนักอกหนักใจ แล้วก็ไม่ยอมวาง เวลาคนที่มีความทุกข์ใจเนี่ยนะ มาหามาปรึกษาอาตมาเนี่ย คุยไปคุยมาอาตมาก็สรุปว่าเนี่ยนะมันต้องปล่อยต้องวางนะ หลายคนก็จะพูดว่า พูดง่ายแต่ทำยากนะ ที่จริงการปล่อยการวางไม่น่ายากนะไอ้สิ่งที่มันยากก็คือการยึดต่างหาก การยึดการแบก ลองนึกภาพสมมติว่ามีหินหรือ ของหนัก สักอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรา จะเป็นโต๊ะก็ได้นะ ลองแบกดูซิ หลายคนก็จะรู้สึกโหมันแบกนี่ มันหนักนะ จะให้แบกไว้นานๆนี่ไม่ไหวนะ อยากจะปล่อยอยากจะวาง เวลาแบกของหนักเนี่ยนะ เราจะรู้สึกเลยว่าการวางเนี่ยมันง่ายกว่า การแบก แต่ทำไมเนี่ยนะ ไอ้เรื่องของใจเนี่ย เราถึงพูดว่าวางเนี่ยมันยาก แต่ไม่เคยถามเลยว่าเราแบกเนี่ย นะมันง่ายเหรอ แบกหรือถือมันไม่ง่ายหรอก แล้วทำไมยังแบกทำไมยังยึดเอาไว้ ทั้งที่มันไม่ใช่เป็นของดีสักหน่อยนะ เรื่องความเจ็บปวดในอดีตเนี่ย นึกถึงทีไรเจ็บทุกที ปวดทุกที ไม่อยากจะนึก ไม่อยากจะคิดแต่ว่า มันก็ทำไม่ได้ ก็ยังแบกยังยึดเอาไว้ มันเหมือนกับมีดที่กรีดนะ กรีดใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางอย่างมันก็เหมือนกับเป็นไฟนะที่เผาลนจิตใจ การแบกการยึดเรื่องราวแบบนั้นหรืออารมณ์ที่สืบเนื่องนะ บางครั้งมันเหมือนกับเราถือถ่านก้อนแดงๆ หรือถือ กองไฟไว้ในมือนะ มันเจ็บ นะ แต่ทำไมไม่วาง ในเมื่อรู้ว่าปวดนะทำไมไม่ปล่อย อันนี้เป็นปัญหาของใจนะ ใจเนี่ยนะมันชอบแบก นะชอบแบกชอบยึด ในสิ่งที่ ทำความเจ็บปวดให้ ทั้งบีบคั้นทั้งเผาลน ทั้งกรีดแทง มันต่างจากร่างกายของเราต่างจากมือนะมือนี่ มันปล่อย มันวางง่ายเหลือเกิน จนกระทั่ง จำไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหนวางไว้ตรงไหน วางไว้เมื่อไหร่ ไอ้ส่วนใจนี่มัน มีแต่จะแบกจะยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง แม้ว่าจะปัญหานะ จากมือที่มันชอบปล่อยชอบวางไม่เป็นที่เนี่ย กับใจที่มันชอบยึดชอบแบกนะตะพึดตะพือเนี่ยนะมันจะเป็น ปัญหาที่ต่างกัน คนละประเภทเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ มันเกิดจาก ความไม่มีสติความไม่รู้ตัว เมื่อเราวางระวัง ขณะที่ใจเราลอยหรือว่าใจเรายังไปจดจ่ออยู่กับอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหน้า เราวางโดยไม่รู้ตัว โดยไม่ใส่ใจถึงเวลาจะใช้มัน ถึงเวลาจะหามันหาไม่เจอ จำไม่ได้วางไว้ไหน ในทำนองเดียวกันที่เราแบกเรายึด ทั้งเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วหรือยังมาไม่ถึงรวมทั้งอารมณ์นะ ที่สืบเนื่องเช่นความเศร้าความโกรธความรู้สึกผิดความวิตกกังวลความหนักใจ อันนี้ก็เพราะความไม่รู้ตัวเหมือนกันเพราะไม่มีสติ ถ้าเรามีสติเรามีความรู้ตัวเนี่ยนะ เราจะไปแบกมันได้อย่างไร ก็มันเป็นของหนักเป็นของที่ ทิ่มแทงจิตใจ คนที่รักตัวเนี่ยนะเขาไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นมันลืมตัวต่างหาก เมื่อคนที่ พบว่าบ้านกำลังถูกไฟไหม้นะ ไฟก็ไหม้ ไปเยอะแล้วตกใจนะ เข้าไปในบ้านนะ พยายามขนทรัพย์สมบัติออกมา แต่บางคนเนี่ยสิ่งที่ขนเนี่ยสิ่งที่แบกเนี่ย นะไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่โทรทัศน์ ไม่ใช่ เพชรนิลจินดาอะไรนะแต่แบกโอ่งนะแบกตุ่ม นี้ออกมา มันก็หนักนะโอ่งหรือตุ่มเนี่ย แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนักเลย นะพอวิ่งไปสักพัก นะไกลจากอันตรายแล้วถึงค่อยรู้สึกว่าโอ้มันหนัก ก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยเราแบกโอ่งเนี่ย ตอนนั้นนะวางเลย มันวางทันทีเพราะว่ามันรู้แล้วว่าเป็นของหนัก แต่ตอนที่วิ่งหนีด้วยความตื่นกลัวเนี่ยไม่รู้นะ มันทำไปโดยอัตโนมัติก็ว่าได้ ตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามันหนัก แต่ร่างกายมันรู้นะร่างกายมันก็ ต้องทำตามคำสั่งของใจ นะ พอวางเสร็จจึงรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยบางทีปวดเมื่อยไปหลายวันเลยทีเดียว ตอนนั้นไม่รู้ตัวนะ เราแบกของหนัก นะเพราะความไม่รู้ตัวไม่มีสติเพราะความตื่นกลัว ตกใจ แต่มันไม่ใช่เฉพาะความกลัวอย่างเดียวนะความโกรธหรือ ความ เครียดแค้นพยาบาทก็ทำให้เราลืมตัวได้เหมือนกัน บางทีก็ลืมตัวไปด่าเขาไปทำร้ายเขา แต่ระหว่างที่ลืมตัวเนี่ย จิตเนี่ยมันมุ่งไปที่ สิ่งนอกตัว เช่นกลัวเรากลัวอะไรเรากลัวสิ่งที่อยู่ข้างนอกเช่นไฟ สัตว์ร้ายเราโกรธใครเราโกรธ คนที่กำลังว่าเราหรือคนที่กำลังทำร้ายเรา แล้วคิดแต่จะตอบโต้ จิตที่มันส่งออกนอกเนี่ย มันลืมกลับมาดู ตัวเอง กลับมาดูว่า ไอ้ความโกรธกำลังเผาผลาญใจ แล้วพอไม่รู้นั่นนะมันก็เลยแบกเอาไว้ เพียงเรา นะมีสตินะ กลับมารู้สึกตัวเนี่ย เราก็จะรู้ใจแล้วโอ้ใจนี่มันกำลังแบกอะไรต่ออะไรเยอะแยะ แค่รู้เท่านั้นนะมันวางเลย นะพอรู้ว่าโกรธนะกำลังเกิดขึ้นกับใจเนี่ย มันวางทันที นะพอรู้ว่ากำลังกลัวตื่นตระหนกตกใจ พอรู้ปุ๊บนี่มันวางเลย ไอ้ที่ไม่วางเพราะไม่รู้ตัว ไอ้ที่ไม่รู้ตัวเพราะจิตมันส่งออกนอกนะ มันไปจดจ่ออยู่กับ รูปที่อยู่ข้างหน้าหรือเสียงที่ได้ยิน และอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็ ฉลาดนะ มันก็อยากจะยึดครองจิตใจเรานานๆมันอยากจะฝังตัวอยู่ในใจเราไปเรื่อยๆ ครอบงำชีวิตจิตใจของเรา ไปไม่มีกำหนดนะมันก็เลยหลอก ให้จิตเนี่ย ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนอกตัว พอรู้ว่าถ้าจิตเนี่ยนะกลับมาดูกลับมามองตนนะมันจะเห็นอารมณ์พวกนี้ นะกำลัง ครอบงำนะกำลัง เรียกว่าข่มขี่นะจิตใจเรา ถ้าจิตเห็นตรงนี้นะ มันสลัดนะมันสลัดตัวออกไปเลย ไม่ยอมนะตกเป็นทาสหรือตกเป็นเบี้ยล่างของอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้มันกลัว ถูกรู้ถูกเห็น เหมือนกับโจรนะที่แอบเข้ามา ขโมยของในบ้านเนี่ยมันก็กลัวเจ้าของบ้านเห็น และมันพยายามทำให้ เจ้าของบ้านเนี่ยนะ ไปเมื่อมอง ออกไปข้างนอก เช่นอาจจะมีพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งนะไปทำเสียงดังอยู่ข้างนอก นะเจ้าของบ้านก็เลยไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก หารู้ไหมว่าในบ้านนี่นะโจรนี่มันเข้ามาถึงห้องนอนแล้วมันก็กำลังจะเอาของมีค่าออกไป อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะของอารมณ์เหมือนกันนะอารมณ์เนี่ยมันก็ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความโกรธเนี่ยมันก็พยายาม ล่อให้จิตเนี่ยเอาไป จดจ่ออยู่สิ่งนอกตัว เช่นนึกว่าจะด่าเขายังไงดีนึกว่าจะทำร้ายเขายังไงดีหรือบางทีก็ ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาซะละ ไอ้ตอนที่ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย ด่ากันด้วยคำที่เจ็บปวดเนี่ยตอนนั้นเนี่ย หารู้ไหมว่าจิตเนี่ยไอ้ความโกรธเนี่ยมันเข้ามา เล่นงานจิตใจ ไอ้เราเนี่ยอยากจะไปทำร้ายเขา อยากทำให้เขาเจ็บปวดนะ ให้สาสมนะแต่หารู้ไหมว่า ใจเราเนี่ยมันถูกทำร้ายแล้ว ถูกเผาลนนะด้วยความโกรธ อยากให้เขา อยากแช่งชักให้เขาไปลงนรกนะแต่ว่าจิตของเราตอนนั้นมันลงนรกไปซะละ ไม่รู้ตัวนะ ลงนรกไปแล้วยังไม่รู้ตัวอีกนะ อันนี้เพราะว่า เสียท่านะ ถูกไอ้ความโกรธมันหลอก แต่ทันทีที่เรากลับมารู้เนื้อรู้ตัวกลับมาเห็นนะเห็นความโกรธนะรู้ตัวว่าโกรธนี่ มันหลุดเลยนะ คนที่กำลังโกรธอยู่เนี่ยนะพอรู้ตัวโกรธนี่หลุดเลย มันไม่ต้องไปกดนะไม่ต้องไปบีบไม่ต้อง ไปขับไล่นะเพียงแค่รู้ทัน เหมือนกับเจ้าของบ้านพอรู้พอเหลียวหลังมาดูเห็นขโมย กำลังขโมยกำลัง ขนทรัพย์สมบัติอยู่นะ ขโมยมันตกใจเลยมันหนีไปเลยทันทีที่มันสบตากับเจ้าของบ้าน ถ้าเรารู้ตัวได้เนี่ยนะ มีสติมันจะวางเอง ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นบอกว่าปล่อยวางมันยาก นะมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเมื่อเรามีสติรู้ตัว ไอ้ที่เคยเป็นเรื่อง ง่ายคือการแบก มันก็จะยากขึ้น เพราะว่า เราไม่เผลอนะ ก็การแบกก้อนหินเนี่ยมันจะ ถ้าไม่เผลอเนี่ยไม่มีใครทำหรอกนะ เพราะเผลอเนี่ยจึงไปแบกหินแบกโอ่งแบกตุ่มนะวิ่งหนีไฟ หรือเพราะไม่รู้ตัวจึงทำอย่างนั้น ลองฝึกดูนะอาจจะฝึก นะ ถ้าบอกว่าการปล่อยวางนะอารมณ์ หรืออดีตอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องยากก็อาจจะลองเริ่มต้นจากการที่เรามาฝึกกับกายก่อน เวลาจะวางของอะไรนะก็วางอย่างมีสติรู้ตัว ขณะที่ถือเนี่ยนะก็มีสติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยเช่น ดินสอปากกาแว่นตา โทรศัพท์หรือกุญแจรวมทั้งกระเป๋าเงิน ไอตอนที่ถือเนี่ยนะ ก็ให้ถือด้วยความรู้สึกตัวมีสติ และเวลาจะวางเนี่ยก็ให้มีสติรู้ตัว อย่าเพิ่งไป รีบวางเพื่อที่จะไปหยิบไปจับไปฉวยสิ่งอื่นที่กำลังจะต้องการใช้ เช่นโทรศัพท์หรือว่าช้อน นะหรือว่าแก้ว ก่อนที่จะหยิบจะจับอะไรเนี่ยนะ ก็ให้มีสติรู้ตัวกับ การวาง สิ่งที่อยู่ในมือก่อน อันนี้เป็นการฝึกเจริญสติง่ายๆเลยนะ แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเราวางของ นะ เป็นร้อยๆอย่างนะลองสังเกตดู วันวันหนึ่งเนี่ยเราวางของเนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ย เป็นร้อยๆครั้ง ตื่นเช้าขึ้นมา ถูฟันพอถูฟันเสร็จเราก็วาง แปรงสีฟัน ที่จริงก่อนจะถูเนี่ยมันต้องวางยาสีฟันอยู่แล้วนะวางยาสีฟันเสร็จแล้วก็วางแปรงสีฟัน นะบางทีอาจจะวางขันก่อนด้วยซ้ำ นะ แค่ไม่กี่นาทีก็วางไปแล้ว3อย่าง ถ้าถามใจตัวเองว่า วางอย่างมีสติหรือเปล่าวางด้วยความรู้ตัวหรือเปล่าหรือว่าทำไปโดยอัตโนมัติ ไอ้พอทำไปโดยอัตโนมัติเนี่ยถึงเวลาจะหาไม่เจอ แต่ถ้าเราลองนะวางของอะไรเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยในชีวิตประจำวัน อย่าวางโดยอัตโนมัตินะอย่าวางด้วยความเคยชินวางด้วยความรู้สึกตัวใส่ใจ ค่อยๆวางก่อนที่จะไปหยิบอย่างอื่น วันหนึ่งเนี่ยเรา ก็มีโอกาสเจริญสติด้วยการวางของนะอย่างใส่ใจเนี่ย เป็นร้อยๆครั้งนะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าระหว่างที่ทำสิ่งใดเนี่ยก็ทำด้วยความรู้ตัว ถูฟันนะก็ถูด้วยความรู้ตัวไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการ รับรู้ ว่ากายกำลังนะถูฟันกำลังอาบน้ำ อันนี้เราว่าทำความรู้สึกตัวในขณะที่ ทำกิจต่างๆถ้าทำงี้ได้เป็นนิสัยยิ่งดีเลยเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรต่ออะไรมากมายตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ยเราทำอะไรเยอะแยะ นะด้วยมือนะด้วยกายของเรา อาบน้ำถูฟัน กินดื่มเคี้ยวลิ้มเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังเหลียวซ้ายแลขวากลืนน้ำลายกระพริบตาอุจจาระปัสสาวะ อันนี้คือทำด้วยกายทั้งนั้น และระหว่างที่ทำด้วยกายก็ให้รู้กายก็คือรู้ว่ามันกำลังกายกำลังทำอะไร นะ อย่างอื่นยังไม่อย่าเพิ่งสนใจนะ ทำทีละอย่าง ระหว่างที่อาบน้ำนะถูฟันก็ ยังไม่ต้องคิดนะว่า เช้านี้จะ ทำอาหารอะไร นะ ให้ลูกกินหรือว่าเช้านี้จะทำอาหารอะไรให้ คนในวัด ให้พระได้ฉัน ทำทีละอย่างนะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง เวลากินข้าวก็ใจก็รับรู้อยู่กับการกินข้าว หลายคนทำหลายอย่างพร้อมกันเช่นกินข้าวไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยกินข้าวไปด้วยเช็คข้อความ หรือว่าตอบไลน์ นะเล่น Facebook กินไปด้วยคุยไปด้วยนะกินไปด้วยปรึกษา หารือเรื่องงานการหรือกินไปด้วย คิดเรื่องงานการไปอันนี้เราทำหลายอย่างพร้อมกัน ดูเหมือนว่าเป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่า มันเป็นการใช้ใจ นะในทางที่บั่นทอน เพราะว่าทำให้ใจเนี่ย นะมีสมาธิยาก สติก็มียาก แล้วถึงเวลาก็กลายเป็นคนที่หยุดความคิดไม่ได้คิดฟุ้งปรุงแต่งไปไม่หยุดไม่หย่อน กลายเป็นว่าแทนที่จะใช้ความคิดนะ ความคิดมันใช้เราแทน เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ความคิดเท่าไหร่นะเราใช้ความคิดน้อย วันหนึ่งอาจจะใช้ความคิดสัก ไม่กี่ชั่วโมงในหนึ่งวันนะแต่ที่เหลือความคิดมันใช้เรา อันนี้เพราะว่าเราปล่อยเรา สร้างนิสัยนะฟุ้งซ่าน ด้วยการทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกัน และเพราะเหตุนี้แหละนะ เวลาจะหาของเลยหาไม่เจอ เพราะตอนที่วางของเนี่ยใจมันลอยคิดโน่นคิดนี่ ลองสร้างนิสัยใหม่นะ เวลาจะวางของอะไรเนี่ยก็วาง อย่างมีสติรู้สึกตัว ไม่ผุนผัน เวลาทำอะไรก็ทำ ด้วยความรู้สึกตัว คิดอะไรมันก็ ไม่เผลอคิดนานวางมันลงได้ และ วิธีนี้แหละนะมันจะช่วยสร้างนิสัยใหม่ให้กับใจของเรา จะไม่เผลอชอบแบกชอบยึดนะอะไรตะพึดตะพือจนกระทั่ง ทำร้ายตัวเอง อาจจะไม่ทำร้ายกายแต่ทำร้ายจิตใจทำให้ทุกข์ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำให้เครียดนะ ฝึกใจเนี่ยให้ปล่อยวางนะ ด้วยการนะมาฝึก กายของเราเนี่ย เวลามันจะวางอะไรก็วางอย่างมีสติวางด้วยความรู้สึกตัวจะทำอะไรก็ทำด้วยสติด้วยความรู้สึกตัว ฝึกกายดีมันก็ไปฝึกใจนะ ให้ดีตามไปด้วยโดยเพราะ กลับมามีสติมีความรู้สึกตัว ซึ่งช่วยทำให้วางอะไรต่ออะไรได้ง่ายขึ้นเช้านี้ก็เท่านี้นะกราบพระ